โอ๊ยระเบิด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 
ไม่กลัวหรอก
น็อกสองแล้วเหลือแต่ด้านซ้าย อุ้ยใกล้ๆสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะจะไปเปิดตีเล่นกับคนดูบน stream นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเนี่ยจะแบก rank คนดูสำเร็จหรือเปล่า เอ๊ะเราจะแบก rank คนดูหรือคนดูแบก rank เรา ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ มันบอกว่าทีมเต็ม ถ้าทีมเต็มแสดงว่าเรากดเข้าห้องช้าค่ะ มีคนนะ เข้าบ้านเข้าบ้าน อย่างมาเก็บทุกอย่างมา ค่อยๆเคลียร์ เฮ้ยเอ้ย
พี่จัสไม่ได้อยู่แกรนด์หรอ
แต่ไม่ได้อยู่แกนหรอ พี่เล่นอีกไอดีค่ะไอดีแกนพี่ลบมาเยอะแล้วพี่ก็เลยพอก่อน อ่ะไป อ๋อน้องไม่มีปืน ข้างล่างมีลูกซองอ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปเก็บเลย ไปเก็บของแป๊บ ไอดีนี้ไม่ได้แกนครับ อีกไอดีหนึ่งแกน เฮ้ย ไม่ทันช่วยเพื่อน เมื่อกี้น้องยิงกับตัวไหนอยู่อ่ะ ข้างบนอ่ะ ให้จัดพิมพ์เลขห้องในช่องคอมเมนต์เหรอคะ ได้ รอบหน้านะ รอบหน้าจัดพิมพ์ให้ครับ ไอดีนี้พี่เติมเยอะไหมครับไอดีนี้เติมไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเติมไปมันก็ไม่ค่อยได้ของอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบเติมซื้อแบบเช่าเอาไอดีเนี้ย ไอดีนี้เน้นประหยัดเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ทุกคน แต่ไอดีนั้นเน้นรีวิวของแล้วก็เก็บสะสม เหมือนเป็นแบบคลังสมบัติอะไรอย่างเงี้ย เลย มีไอ้ว่ากี่ลูกคะขอไหนจัดมีลูกเดียว มีแสดงว่าไม่มีไปกันเถอะ นินสวัสดีนิน อยากเล่นด้วยได้สิ ล้างแอร์ปุ๊บแอร์เย็นเจี๊ยบเลยทุกคนแอร์ที่บ้านอะ มีจัก ID จัดมีส่อง ID จ้า ID แกนกับ ID ไม่แกนจ้า ID ไม่แกนเอาไว้มาหัดหญิง เสียงอะไรอะ มีคนนะอยู่ข้างบน มีคนอยู่ข้างบน เมื่อกี้ใครต่อยอะไม่ใช่เพื่อนเราใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็มีคนอยู่ข้างบนอะ ไปข้างบนก็แบบบนนู่นเลยอะ ดาดฟ้า มีปะน่ะ มีจริงด้วย2 รุม 1ใครจะตายโอเคเขาตายเรารอด โอ้ข้างหน้ายิงกัน ยิงกันหรือยิงเรา เฮ้ยใครวะเนี่ย
มีตัวเข้าบ้านไปครับ
โอ้ โหต้องจุก จะตายด้องเอาเมื่อกี้ มีตัวเข้าบ้านบ้านข้างหน้าเราเหรอครับ
ไม่บอกว่าครับ
พี่มีลูกเดียว ตรงนี้เหมือนมีศพอะเนี่ย ไอ้วอพี่เก็บมาแล้วมาพี่แบ่งให้ลูกนึง
ขอบคุณครับ
แต่ก็ยังทันอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวอ้าวเพื่อนโดนอะไร ตั้งผิดด้วย ไปดูคนให้หน่อย โอเคมันเจ็บมันโดนกับดักระเบิดน้อง เจ็บมากด้วย เอ้ยมีคนมาหน้าบ้าน โอ้โห โอ้โหลูกซองไกลโพด ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน มาละ สวย ดาทีมเราคนกว่าโว้ยเดี๋ยวพี่ไปชุบเพื่อนให้ อุ้ยอุ้ย โอ้ย มันโดดทำไมมันโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
พี่ AW
ขอบคุณครับแต่พี่งงว่าทำไมมันโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้เมื่อกี้
พี่จ๋าทั้งแรกเลยนะเนี่ยไม่เล่น
อะไรนะ
ทั้งเลยนะไม่เล่น
<laughs> แล้วมีไอ้บอกกี่ลูกอ่ะ
โลกไหมครับ
ถามหมอพี่ขอลูกหนึ่ง
เลยแต่
พอแล้วพี่มี3ลูกละพอละ ไป16 คน ต่อไปโรงงาน ไปบ้านดี เล่นเนินนี้ก่อนละกัน สมควรสุ่มเอาวูบล่าไหมอะพี่จัด วูบล่าถามว่ามันน่าใช้ไหมมันก็น่าใช้แต่ว่าผลของ skill มันขึ้นอยู่กับ kill ของเราด้วยอะถ้าเกิดเราไม่ได้ฆ่าคนเลยอะมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อะ
พี่จะได้สะพานมีคน
ส่วนตัวนะ
เห็นแล้วครับ
ทำได้ปะ น็อกนะน็อกสอง โอ้ตัวนี้ศพเยอะไอวอเยอะน้องเก็บเลย
ครับ โอ้ย
พี่ไอวอกี่ลูกคะน่ะ
มี3 ลูกครับ
มาเอาที่พี่มาพี่มี8
ไม่เป็น
มาอีกมาอีกเผื่อได้ใช้
มีกี่ลูกครับ
อ่ะเอาไปอีกลูก5 ลูก
ขอบ
อ๋อแล้ววงแบบ เอ้ยมีคนมามีคนมาคอนเทนเนอร์หน้าเรา พี่ปาระเบิดนะ โอ๊ยระเบิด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 
ผมไม่กลัวหรอก
น็อกสองแล้วเหลือแต่ด้านซ้าย อุ้ยใกล้ๆ อย่าบังพี่นะอย่าบังพี่นะ
ครับ
มีตัวหลังหินอะน้องชาร์จได้ปะตัวหน้า ชาร์จด้วยมา
ได้
เอาตัวคอนเทนเนอร์นี้ก่อน โดนลัด
ครับ
ตายนะด้านหน้ามีด้านหน้ามี
หินครับต้องหิน
ตรงหินน้องดูตรงหินนี่พี่เลย เดี๋ยวพี่ดูหน้าโรงงานให้ ตรงหินน้องดูตรงหินให้พี่แล้วใช่ปะเหมือนมีตัววิ่งเข้าโรงงานได้ตัวหนึ่งมั้ง
ต้องหินวิ่งแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวพี่วิ่งตาม
โดนโดนหอกครับ
เหมือนมีในโรงงานตัวหนึ่งอะเดี๋ยวเราลงไปดูก่อน กระสุนเหลือ
มี
ข้างล่างน่ะ เก็บอยู่เฮ้ย
ปั๊มยาก่อนนะพี่จัด
ครับผม airdrop ไม่รู้มีอะไรอ่ะ
จบนั้นมีบาล
แต่ไม่มีกระสุนอะมีแต่ Barrett อ๋ออยู่ในนั่นอยู่ในนั่นเห็นแล้วอยู่หลังกองฟ้าด้านขวาสุด
มี
ไอ้ว่าเราหมดยัง
ยังครับ
โอเคพอแล้วพอแล้วพี่ครับ ก็อยู่ข้างในกล่อง
มีคนครับ
เดี๋ยวเราชาร์จเอาข้างหน้าก่อนนะ อีกนิดเดียว
ไป
อีกตัวอยู่ในโรงงานค่ะตัวเสื้อแดงฟ้า นั่นไงออกมาแล้วน่ะ
งั้นระวังนะครับ โอ้
เย้
หนึ่งศูนย์เลย
เฮ้ย
ตึงเลยอะ พี่จัดได้15ตัวเลย
เราช่วยพี่ยิงไงพี่เลยได้มาเยอะมากเลย สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นกับจัดเหมือนน้องๆนะคะทั้ง3คนในคลิปที่ผ่านมานะก็อย่าลืมเข้ามารับชมใน stream นะคะเพราะว่าจัดจะมีวันที่เปิดตีนะคะแบก rank คนดูมีช่วงเวลาที่แบก rank คนดูอยู่อยากรู้นะคะว่าไปแบก rank กันตอนไหนตามเข้าไปดูใน stream ด้วยละกันนะคะใน Fanpage Jasminniiz Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากเป็นเหมือน3คนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะใครที่แบบ rank น้อยๆอยากขึ้นแดงอยากให้จัดมาแบกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะถ้ามีโอกาสเราอาจจะได้เล่นด้วยกันนะคะไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย มีจัก ID จัดมี2 ID จ้า ID แกนกับ ID ไม่แกนจ้า ID ไม่แกนเอาไว้มาหัดหญิง